สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เอมินก็ได้เดินทางมาที่อำเภอเดชอุดมนะคะ โอ้หน้าใหญ่ๆหน่อยนะคะคลิปนี้ <laughs> โอเคค่ะอ่าคลิปนี้จุดประสงค์เลยนะคะท่านผู้ชมก็คือจะมาติดตามความฝันของปู่วิ่งเก้าจะมาตอกย้ำตัวเลข จะมาสอบถามตัวเลข มาถามปู่วิ่งเก้านะคะ ว่ามีความฝันเอ่อเป็นฝันที่ดีหรือไม่ แล้วก็ตัวเลขนี้ยังคงเป็นตัวเดิมหรือไม่ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะท่านผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ
กราบนมัสการครับปู พอดีเอาตัวเลขไปแล้ววันนี้ หลังที่ปูให้มาแล้วปูฝันดีบ่ครับที่ให้พอเที่ยงไปแล้วตัวเลข
ให้ตอนให้ไปใหม่มันก็มือหนึ่งบ่เพิ่นมาเปลี่ยนเลขเพิ่นมาเปลี่ยนให้
ผมมาเปลี่ยนให้เลยบ่ครับ
เพิ่นมาเปลี่ยนให้เลย
อ๋อ
แต่เลขรางยังคือเก่า
อ๋อ
เลขรางมันมี
เพิ่น
นี่จะได้จัดหนักจัดเต็มไปเลยหาหนึ่งหาสอง
อ๋อเลขล่างนี้ยังมันยังมาร้อยเปอร์เซ็นต์วันซะ
ร่อง บ่ว่าจะร้อยล้านเปอร์เซ็นต์บัดนี้
โอ้ครับผม
อืม
ห้าสองมาเพิ่มห้าสองมาปู
เพิ่มหาสอง
อ๋อนี่ว่าตัวเก่าเนาะ
แม่น
อันนั้นตัวเก่า
อ๋อตัวเก่านี่ครับ
มา
แล้วความฝันปูฝันบ่หลังจากที่ให้ตัวเลขมาเรียบร้อย
บัดนี้มาฝันนี่ล่ะฝันมันมาเปลี่ยนเลข
โอ้ฝันว่าเพิ่นมาเปลี่ยนเลข
เลขรางคือเก่า
ครับ
นี่หกตายแล้วว่ะ
อืม
งวดนี้มันมีหกพอโตอยู่เทิงแล้วว่ะ
เอาเดี๋ยวพอเที่ยงจะย้อนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งน้อยนึงเนาะครับเนาะเพราะว่ามือแรกที่พอเที่ยงมากับปู เป็นวันที่ห้าครับผมวันที่ห้าปูบอกว่าวิ่งล่างหามาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
รางยังคือเก่าด้วยราง
แต่ว่าหาศูนย์หาหนึ่งนี่ปูบอกว่าให้เน้นหาหนึ่งเนาะ
แห่งหนักไปโลด หาหนึ่งหาสอง
หาหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมแต่ก่อนนี่ปูให้มาเลขสามตัวเป็นหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หกสามเก้า
อืม หกสามเก้า
ซึ่งปูว่าเลขหกมันตายแม่นบอกครับ
ตาย อืมมัวมากว่า
อ๋อ เพิ่นว่าบ่มาเนาะ
อืม
ปูใหญ่เพิ่นว่าบ่มาครับท่านผู้ชม
มันก็ว่า
ฉะนั้นแล้ว
มาเปลี่ยนเลขเงินล้านให้บัด
อ๋อเปลี่ยนเป็นเลขเงินล้านให้
แมน
ครับผม
เออไผได้หลายก็ซื้อหลายว่าซั่น
อืม
สิง่ายๆว่าซั่น
เพิ่นมามือใดครับผมปู
มาบางตอนเอาเลขไปประมาณมื้อสองมื้อล่ะ
โอ้มือสองมือเพราะว่าผมมาวันที่ห้าเนาะก็สิประมาณวันที่เจ็ดจังซี่เนาะครับเนาะ
เพิ่นมาเปลี่ยน แม่น อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็มามามาบอกสูตรใหม่เลยบอกครับ
มาบอกมาบอกใหม่เลยว่า หนึ่งหกหนึ่งกับไอ้หกสามเก้าบ่บ่ได้เด้อว่ามันไอ้หกมันตายตัวเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อเลขหกตาย
อืมไอ้หกตายเพิ่นว่า นี่นี่เอาตัวนี้มาสูงเงินล้านนี่เพิ่นว่านี่เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษมาให้เลย
อ๋อ ให้ให้เอาตัวใหม่
เขียนใส่กระดาษมาให้ใหม่บัดมา
ครับผม
ใหม่เบิดบัด
อืม แต่ว่า
นี่ให้ซื้อตรงๆว่าซั่น
แต่ว่าความฝันของปูเนี่ยบ่ได้ฝันเกี่ยวว่ากับว่าเพิ่นลงมา อีหยังจังซี่บ่ครับเพิ่นก็มาก็มาแค่มา
<coughs> บ่ เพิ่นมาแค่มาแก้ตัวเลขเลยซื่อ
บอกเลย อืม ครับนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งครับ
นี่นี่ลายนี่คือเก่าเน้นหาสองเพิ่มตัวหนึ่ง
นี่ครับปูบอกอยู่แล้วครับเลขล่างยังคือเก่าครับบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าครับถ้าวิ่งล่างหา
อืม
ถ้าวิ่งล่างให้วิ่งหาคือเก่าครับ วิ่งห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์ว่าซั่น
ห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่งห้าสองอัดแน่น
ครับ แต่ว่าปูว่าถ้าจับเป็นคู่นี่ให้เอาเป็นหาหนึ่งกับหาสองเป็นบอกครับปู
แมนบ่ต้องกลับเด้อ
อ๋อบ่ต้องกลับเลยบอกครับ
เออห้ามกลับใส่ตรงๆไปโลด
อืม หาหนึ่งหาสองตรงๆเลยครับท่านผู้ชมปูว่าบ่ต้องกลับ
อืมมันเปลืองเงิน
ตัวตัวร่องเป็นหาศูนย์กับหาสามเนาะครับเนาะ
แมนตัวร่องไว้หาศูนย์กับหาสาม
อืม
ร่องไว้
เอานี่ครับเบิ่งเอาครับท่านผู้ชม ถ้าวิ่งหานี่ก็ตามพอเที่ยงไปเห็นในหลายสถานที่นี่เห็นหลายอีหลีคือกันครับเลขหานี่เนาะ ถ้าเพิ่นจับคู่ให้ก็จะมักจะมีเลขหานำอยู่ได้หลายที่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ให้เบิ่งอย่างมีสติครับผมเนาะ เราต้องดูอย่างมีสติเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่านะครับ ถ้าหูก็จะเอา <laughs> ซื้อเอาขายบ้านขายรถมาใส่ละครับก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแต่ว่าปูก็บอกว่าวิ่งหานี่มาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน คืองวดก่อนปูบอกว่าเอาหน้ามาตูบกันโหลดปูว่าแม่นบ่ปู
อันน่าถูกกันเลย
<laughs> มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับเลขหานี่เอา
หาหนึ่งหาสองซัว
ครับผมเอา
เน้นๆไปเลยหาหนึ่งหาสองบ่ต้องกลับ อืมตัวเน้นมัน ลองมากหาศูนย์หาสามไป
แต่ว่าหาหนึ่งกับหาสองนี่ชั่วแน่นอนในบ่ปู
แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
หาหนึ่งหาสอง สิมาตัวหนึ่งอยู่นี่ละ
ครับ ให้เพื่อเปลี่ยนแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเปลี่ยนแนวทาง
จองเอา
แต่ว่าจะลืมว่าหาหนึ่งกับหาสองนี่ แล้วก็หาศูนย์หาสามนี่รู้สึกว่าเลขลักหานี่ยังลูกสาวไปแอนหนึ่งสิเพิ่นก็ให้มาให้เน้น ว่าไม่ว่าเน้นหรอกครับเพิ่นให้มาอยู่สามชุด แค่หาหนึ่งหาสามแล้วก็หาแปดเนาะ ซึ่งเพิ่นจะบอกว่า ลักหานี่น่าจะมา คือกันครับเพราะว่าเลขลูกสาวไปแอนเพิ่นก็เคยเข้ามาหลายงวดคือกันครับแปดงวดซ้อนก็เคยเข้ามาแล้วครับผมเนาะ ก็เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับผมปูบอกว่าวิ่งห้า
วิ่งหา
ล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จับคู่ให้เป็นหาหนึ่งหาสอง ตัวเน้นๆครับผมแต่ว่าตัวรองก็คือหาศูนย์กับหาสาม
หาศูนย์หาสามลองไว้
มาครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ตัวเลขที่ว่าปูเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่
อ่านี่เลขเงินล้านมันว่า
ปูว่าเป็นเลขเงินล้านนี่บอกครับ
อืม หกมันตายเถอะมันบ่มาเถอะว่า
อืม
เอาตัวนี้ตัวพญาแมนนี่เลขเงินล้านเพราะว่าจัดหนักไปเลยว่าอย่ากลับเด้อว่า
หกตายวันซะ
แม่น
หกตายปูเลยบ่ให้เอา
บ่ถอดทิ้งเลยอืม
ไม่เอาชุดนั่นมันเป็น หนึ่งหกหนึ่งกับ
หกสามเก้า
หกสามเก้าเนาะครับปูเนาะ
ไม่เอา
เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมวันนี้ให้เบิ่งเป็น ตัวนี้มันมันเป็นเลขบนเป็นจับคู่สองตัวบ่ปูนี่
ตัวนี้สองตัว อ่าแต่มันเจ็ดอ่ามาจับสามตัวคือเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งสินะ เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้านี่
อ๋อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะสองตัว
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
อ่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
คำว่าจับสามตัวคือเบิ้ลหน้าไว้ไงซะ
อ๋อครับผมถ้าเป็นสามตัวนี่จะให้เป็นตัวนี้เนาะ
เบิ้ลหน้า แมน
เป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์โอ้จะเอาเจ็ดมาใส่มันซักกันสามตัว
แมนเบิ้ลหน้าอืม
อืมเจ็ดเจ็ดศูนย์
อย่ากลับเด้อ
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้า
อ่า อย่ากลับสาตรงเลยท่าน
ให้ตรงตรงเลยบอกครับปู
ตรงตรงอ่า
อืม
เพิ่นว่าเลขเงินล้านอย่าสิไปกลับเพิ่นว่าตรงโลดเพิ่นว่า
อ๋อ
ให้ขึ้นนักเรียนเรียนเลขเพิ่นว่า เออ
<laughs>
ไปบ่กล้าจะซื้อเพิ่นว่า
จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะครับ
เออเขาบ่กล้าเรียนเลขสองตัวเอานี่เพิ่นว่า
อืมกับบ่กล้าซื้อสองตัวเอา
อ่า กระจายบ่ถึงเพิ่นว่าแม่น
ตามจริงคล้ายๆเป็นขันสองตัวนี่จับคู่นี่น่าจะเป็นคล้ายๆว่าลักลักเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
ก็มาจากเจ็ดศูนย์ รูดรูดละเจ็ดเนี่ย
แต่ว่ากับบนมันกับบได้เบิดคู่ตัวครับมันจะมีอยู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด แม่น
ตามจริงขันสิบตัวมันก็จะมีอีกประมาณเป็นเจ็ดสองเจ็ดสี่
ทั้งมีสี่ตัวหุ่นแล้วแต่ละวัน
แล้วก็เจ็ดห้า เหลืออยู่สี่ตัวครับผมซึ่งก็ให้มาอีกเป็นชุดนี้อีกครับผมเป็นศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดถ้าท่านใดมักเลขลักศูนย์เนาะมัก
ศูนย์สอง
มักลักโอ้ลักสิบลักสิบเป็นเลขศูนย์ครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมถึงว่าพอเที่ยงจะมาหาปูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันกับโบแน่เนาะบางครั้งว่าอาจารย์เพิ่นผู้เพิ่นหูแก้วตาทิพย์เพิ่นก็อาจจะมาเปลี่ยนให้เพิ่นอาจจะมองเห็นแล้วว่าเออเลขตัวนั้นมันจะบ่มา แต่ว่าเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนให้นี่สินะครับก็เลยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งท่านใดชื่นชอบก็จดเอาครับผมบ่มักก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ครับผมก็คือสองตัวบนก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ด
สาม
เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า
แมน
แล้วปูว่าถ้าจะจับเป็นเลขสามตัวเขาเลขเจ็ดไปใส่บอกง่ายๆสักครับก็คือ
เบิ้ลหนา
เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า นี่ครับ แคปเอาไว้ครับท่านผู้ชมเอาแคปไปเบิ้งเนาะเพื่อว่าไกลมือมาละเกิดมาหลายๆที่ตัวเลขอาจไปตรงกันกับของสำนักดังๆต่างๆมาเฮาก็ได้ตัดสินใจง่ายหรือว่าตัวเลขตัวใดที่ในนี้อาจจะมีตัวเลขที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมอยู่แล้วก็อาจเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเฮาก็บ่ฮู้จักดอกครับว่าตัวใดมันจะ มาตรงๆตัวใดจะมาบ่ตรงเนาะถ้าฮู้จักก็ขายหน้าสื่อเลยล่ะคือว่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เพื่อไปเป็นแนวทางครับผม
นี่เด็กว่า
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ โอ้ปู่เพิ่นมาเพิ่นก็เปลี่ยนเลขให้เลยแม่นบ่ครับ
มันบอกมาเปลี่ยนเลขเลย อ่าผมมาเปลี่ยนเลขให้
อืม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้มันพกมันตายมันบ่ได้เด้อเพิ่นว่า มันบ่ได้มาของเขาเพิ่นว่า เปลี่ยนใหม่เพิ่นว่า
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดการสิรูดสามตัว ให้เบิ้ลหน้าเพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์ว่า
อืม
นี่คือเลขเงินล้านเพิ่นว่าอย่ากลับได้เพิ่นว่า
คือบอกง่ายๆลักลักเจ็ดนี่ให้เอาเจ็ดเพิ่มใส่ตัวห้องหนามันสันปูเนาะ
บอกง่ายๆ แม่คือว่าเบิ้ลเบิ้ลหน้าเพิ่นว่านะคือเจ็ดเจ็ดหน้า
ครับ อืมนี่แหละครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับผมเบิ่งเอาเนาะ พอเที่ยงก็มาติดตามให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่ามีหลายๆสถานที่บางครั้งเฮาบ่ไปย้ำจังซี่ก็ ตัวเลขอาจจะเคลื่อนไปเป็นตัวใหม่จังซี่นะ เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็ มีสิ่งที่เล่นลับอาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเพิ่นก็ได้ครับเนาะก็เปลี่ยนตัวเลขตัวหยังจังซี่คันเฮาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้ ฉะนั้นแล้วก็ต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะท่านใดชอบก็จัดครับผมขัดกับผ่านเนาะ พอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางนะครับ
สามตัวตรงๆเด้อว่าอย่ากลับได้เพิ่นว่ามันได้น้อยเพิ่นว่า
ปู่บอกว่าบ่ต้องกลับบ่ต้องสับทีเพิ่นว่าเอาตรงๆเลย
อ่าจัดจัดเต็มๆไปโลด ให้ขึ้นนักเรียนเรียนเลขเพิ่นว่า
เอาคงสิเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งเลขสองตัวล่างอีกครั้งหนึ่งครับผม
นั่นคือเก่า
ถ้าท่านใดมักวิ่งกันนี่แหละครับวิ่งห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ชัวชัวชัวโอ้ยพอเที่ยงก็ได้เนาะ
แน่นหา
ครับผมค่าจับตัวให้ก็จะเป็นหาหนึ่งหาสองครับเด็ดๆตัวร่องก็จะเป็นหาศูนย์กับหาสาม
เน้นเลย
ซึ่งหาหนึ่งนี่ก็ตรงกับก็เลข ลูกสาวไปแอนเป๊ะเลย
ห้าสองเต็งตรงเขาก็อันยายคุณยาย
โอ้หาสองตรงกับคุณย่าอีกบ่โอ้ลักหานี่มาแห้งเนาะ
แม่น
นี่คุณยายจะได้ก่อน
คุณย่าสองเจ็ดศูนย์ครับปูที่เพิ่นเคยให้สองเจ็ดศูนย์ตรงๆเลย เอาก็ฝากไว้ไปเป็นพิจารณาครับกับบ่แน่ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่ปูให้ก็อาจจะเป็นตัวเลขแห่งความโชคลาภงวดของวันที่สิบหกนี่อาจจะเป็นตัวนี้ตรงๆเป๊ะๆเลยก็เป็นไปได้เนาะฉะนั้นแล้วท่านใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม ท่านใดมาเก่าครับผมชอบจัดขัดก็ผ่าน เนาะพอเที่ยงเองก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะขอสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคนครับผมสุขๆกันหมานกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นบริเวณวัดของปู่ ปู่อำเภอเดชครับผม เป็นวัดป่าครับผมเป็นสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ เนาะปู่เนาะ
แม่น
ที่พักสงฆ์นะตามผมอ่านเข้ามา
ที่พักสงฆ์ อืม พักสงฆ์มาลงน้อย มีเลขจนเพิ่นเปลี่ยนใหม่เลขเงินล้านเพิ่นว่า อ่าซื้อน้อยได้น้อยเออซื้อหลายได้หลายบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นว่าซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลาย
แม่นผู้ประกาศสามตัวก็เล่นสองตัวเอาเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะ เราก็น่าจะได้ยินกันไปเต็มๆแล้วนะคะ ปู่บอกว่าถ้าเป็นเลขสามตัวนะคะ เล่นตรงๆเลยไม่ต้องกลับนะคะ ส่วนวิ่งล่างนะคะท่านผู้ชมวิ่งล่างปู่ก็ยังบอกเหมือนเดิมย้ำเหมือนเดิมเลยนะคะว่าห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนบนนะคะบนเป็นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้หกตายนะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะท่านผู้ชมงวดนี้หกตายนะปู่วิ่งเก้าบอกนะคะ บอกว่าถ้าเล่นนี้เล่นเหมือนนักเลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องกลับจัดเต็มไปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะโอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาชาแนล ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะแอมินก็ฝาก กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ไอชร์สตาชาแนล นะคะคลิปนี้แอมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะมาปิดคลิปกับพระพุทธรูปองค์สีทอง นะคะท่านผู้ชม